bitcoin ในวันนี้ร่วงต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับหลังจากที่เฟดประกาศลดอัตราดอกเบี้ยก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับแต่ด้วยท่าทีคำพูดความไม่แน่นอนและความลังเลในการลดอัตราดอกเบี้ยเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับทำให้ตลาดตอบสนองได้ไม่ดีมากนัก bitcoin ร่วงต่อเนื่องเอาคอยก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับในคลิปนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายที่ bitcoin จะกลับตัวได้หรือจะเป็นแนวรับที่ bitcoin จะถอยหลังลงของอีกครั้งหนึ่งครับรับฟังในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบตุลาคมและผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับพี่เบนครับแม้ bitcoin จะร่วงหลายคนมองว่า bull run ปีนี้ยังไม่จบแต่บ้างก็มองว่าจบรอบแล้วเช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาไปเจาะลึก สองถึงสาม ตัวแปรนะครับที่จะทำให้ bitcoin เนี่ยไปสู่ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือกลับไปทำ all time high ใหม่ได้จะต้องเป็นเงื่อนไขไหนบ้างนะครับการร่วงของ bitcoin ในครั้งนี้จะเป็นโอกาสหรือเป็นเหวขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆตัวแปรต่างๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตเพื่อได้ฟังกันตามความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆเลยครับมองว่านี่คือโอกาสหรือเหวของ crypto คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับใครครับเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สมัคร member YouTube ครับตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาทหรือวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์นะครับมีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับกดสมัครหน้าช่องได้เลยนะครับวันนี้ก็มีการอัปเดตพูดคุยเพื่อนๆไปแล้วนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตภาวะโดยรวมแล้วก็ข้อมูลข่าวสารในวันนี้กันก่อนเลยกันนะครับเริ่มเหมือนที่ตลาด crypto ในวันที่สามสิบตุลาคมเนี่ยนะครับก็ยังคงเผชิญกับแรงกดดันจากขาลงต่อเนื่องนะครับตลาดยังคงมีแรงขายกดดันอยู่ถึงแม้ว่าเฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point ก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยท่าทีของคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยนะครับออกมาเข้มงวดเกินไปนะครับขณะที่นักลงทุนเนี่ยเฝ้าจับตาการพบปะระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงอยู่นะครับซึ่งจะเป็นการหารือประเด็นเรื่องการค้าและก็ภาษีนำเข้านะครับก็สะท้อนถึงความระมัดระวังในการเทรดในเรื่องของด้านนโยบายมากยิ่งขึ้นนะครับระหว่างสองประเทศนี้ ในฝั่งของมุมมองเชิงลึกครับเพื่อนๆมุมมองฝั่งขาขึ้นเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หากการเจรจาการค้านี่นะครับประสบความสำเร็จทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาที่ชัดเจนนะครับจะช่วยลดความตึงเครียดลดลงและก็กระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับและก็นะครับ bitcoin เองเนี่ยครับยังคงแข็งแกร่งถ้าหากรักษาระดับที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ไว้ได้นะครับหากมีสัญญาณการกลับตัวเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแนวสำคัญอาจจะผลักดันเนี่ยราคาเนี่ยกลับขึ้นไปสู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับและก็ในฝั่งของมุมมองที่เป็นแรงกดดันหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าจริงๆแล้วคำพูดของคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดเกินไปนะครับว่าการลดดอกเบี้ยในอนาคตหรือวันที่ประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยยังคงสูงอยู่นะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐจีนเนี่ยจะเป็นยังไง ข้อตกลงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเคสเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยอาจจะร่วงลงต่อหรือไปเจอกับเหวนั่นเองครับ เรามาในฝั่งของ Bitcoin F กันหน่อยกันนะครับ เราสถาบันก็ยังคงเทขายต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ crypto ได้มีการร่วงลงมา รวมถึง ethereum ด้วยนะครับ ทำให้ภาวะอารมณ์ล่าสุดครับ เมื่อวานเพิ่งอยู่ในภาวะปกติก็คือ ห้าสิบ เลย จู่ๆวันนี้ร่วงลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ กลับลงมาที่ประมาณ สามสิบสาม หรือ สามสิบ โดยประมาณนะครับ ก็เข้าสู่ภาวะความกลัวอีกครั้ง ซึ่งความกลัวจะเป็นโอกาสของผมก็ต่อเมื่อมีสัญญาณการกลับตัวเท่านั้น เราถึงจะคว้าโอกาสนี้ไว้ ไม่ใช่แล้วก็ทับมือรอต่อไป จนกว่าว่าจะมีสัญญาณนี้เกิดขึ้น จนกว่าว่าตลาดจะเป็นคนบอกเองว่าพร้อมจะกลับตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยครับว่าข้อมูลต่างๆ แผนการเทรดต่อจากนี้ มีเงื่อนไขมีตัวแปรอะไรบ้าง ถ้า crypto จะกลับตัว ถ้า bitcoin จะทะยานสู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนการเทรดในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับผมขอเริ่มมาที่ Bitcoin ไปแบบมาไวไปไวเลยแล้วกันนะครับจริงแล้วในวันนี้เนี่ยผมมีการเทรดฝั่งขาลง Bitcoin ลงมานะครับซึ่งก็ได้มีการเลื่อน stop loss กันหน้าทุนแล้วนะครับผมวาง เอส แอล ไว้ที่ high ล่าสุดนะครับแล้วก็ผมวางจุด ที พี ไว้แถวๆช่วง low เดิมจนถึงหลุด low ลงไปนะครับจุดแถวๆนี้ผมก็จะพิจารณาในการ ที พี เนื่องจากว่า Bitcoin เองเนี่ยครับเริ่มมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาลงนะครับในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เองนะครับก็ยังคงต่ำกว่าศูนย์แล้วก็แรงซื้อเนี่ยอ่อนแรงแล้วด้วยนะครับสำหรับผมมองโอกาสว่า Bitcoin จะยังย่อได้อยู่ รวมถึงมีโอกาสที่จะทำ low ใหม่ได้เลย ซึ่งผมเองเนี่ยอยากให้ Bitcoin ทำ low ใหม่ซะมากกว่า นั่นหมายความว่า Bitcoin ควรต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์ลงไป ผมจะมองว่าผมจะ ที พี ฝั่งขาลง และก็จะกลับมาเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้ง แผนเทรดฝั่งขาขึ้นตรงนี้ผมเอาหลบออกไปก่อน ผมจะดึงกลับเข้ามาก็ต่อเมื่อ Bitcoin มีการทำ low ใหม่ นะครับแล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวแท่งเทียนในการกลับตัวที่มันเกิดขึ้นแถวๆช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับสำคัญนะครับ แถวๆช่วงไส้เทียนเดิมที่เขามักจะลงมาทดสอบ แล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามาฉะนั้นตรงนี้ครับเป็น timing ที่เหมาะสมที่สุดถ้า Bitcoin จะกลับตัวได้ ตัวแปรสำคัญคือจุดจุดนี้ แนวรับสำคัญรวมถึงสัญญาณการกลับตัวจาก bullish divergence ที่เกิดขึ้นหากมีการทำ lower low ใหม่ต่อจากนี้ ผมจะดึงแผนเทรดฝั่งขาขึ้นเข้ามาทันที นะครับแล้วก็จะ run trend ต่อไป ซึ่งโอกาสที่ผมว่าตลาดจะไปต่อได้เนี่ยจะเป็นช่วง high เดิมจนถึง target ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับตามในฝั่งของสภาพคล่อง และก็โครงสร้างการยก low ของราคา Bitcoin ในภาพ สี่ ชั่วโมงด้วยนั่นเองนะครับก็เห็นว่าจะเป็นการวิ่งในโครงสร้างของ Dow Theory ในภาพย่อยแบบนี้ครับเนี่ยวิ่งยก low break นะครับ break high ก่อนหน้า ลงมาพักตัวไม่หลุด low แล้ว break high ก่อนหน้า นี่คือชุดการฟอร์มตัวที่ผมมอง ถ้าจะเป็นการเทรดฝั่งขาขึ้น ผมจะรอที่จุดนี้เท่านั้น และจะต้องมีสัญญาณการกลับตัวเท่านั้น กดตอนไหนเมื่อไหร่ ผมจะอัปเดตแผนเทรดกับเพื่อนๆใน Discord ของกลุ่มของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ ไม้ที่ผมถืออยู่ก็คือจะเป็นไม้เทรดฝั่งขาลง ซึ่งผมมีการเลื่อน stop loss กันหน้าทุนแล้วนะครับ ก็เป็นการทดลองระบบ copy trade ของผมอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถตามมาตามกันได้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถสอบถามกติกากับแอดมินที่ Discord ได้เลยนะครับ กดที่กดที่ติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มนะครับ และกด Open Ticket นะครับ จะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมา ให้เพื่อนนะครับกดที่ ticket ของตัวเองนะครับ แล้วสอบถามทีมงานได้เลยนะครับ เช่น สวัสดีครับ ต้องการเข้ากลุ่มครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาสในการสอนเทรดที่ผมมีสอนทุกๆสัปดาห์ แล้วก็ในฝั่งของการเทรดนะครับ แล้วก็จังหวะที่ผมจะกดเทรด รวมถึงการ Copy Trade ของผมด้วย เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงในการเทรด เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้ทั้งหมดแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็สอบถามกติกาแอดมินได้เลยนะครับ แล้วแผนเทรดของ Bitcoin ของผมมีแค่นี้ เทรดฝั่งขาลงลงมาก่อน แล้วค่อยดึงแผนเทรดฝั่งขาขึ้นมา ณ จุดนี้จะเป็น timing ที่เหมาะสม และเป็นตัวแปรที่เหมาะสม ถ้า Bitcoin จะกลับตัวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากครับ Bitcoin ลงมาจุดนี้แล้วไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่ผมได้บอกแท่งเทียนการกลับตัวไม่มี Bitcoin จากโอกาสจะกลายเป็นเหวแล้วร่วงลงต่อเสียโครงสร้างทันที หรือมีโอกาสพักฐานรุนแรง ตั้งแต่ สิบ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากอะไรนะครับ ผมก็จะวัดให้คร่าวๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการที่ Bitcoin นะครับ ถ้าเสียโครงสร้างจะทำให้เขาหลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ในภาพ week และโอกาสพักตัวของเขาก็คือ ลงมาทดสอบเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งจะเป็นโอกาสพักตัวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อจากนี้ นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังและรัดกุมใช้เครื่องมือที่เข้ามาช่วยก็คือ stop loss ฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องคาดเดาว่ามันจบรอบหรือไม่จบรอบ ไม่ต้องไปทำนายอนาคต เลิกทำนายอนาคต เลิกเดาได้แล้ว ลงมาจุดไหนมีเงื่อนไขอะไร มีตัวแปรอะไรที่เราจะกดเทรดเนี่ย ผมทำให้เพื่อนดูหมดแล้ว ผมทำแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนและหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจการเทรดหรือการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ Bitcoin ผมมองประมาณนี้ โอเค ผมขออัปเดตทิ้งท้ายในฝั่งของภาพรวม crypto เช่นเดียวกันนะครับ ภาพรวม crypto ผมมองเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเหมือนในฝั่งของ bitcoin เลยนะครับ หากมีการย่อลงมาแล้วเนี่ยนะครับ ควรที่จะต้องมีการยก low เท่านั้น ไม่ควรที่จะหลุด low นี้นะครับ จะต้องมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เพราะการฟอร์มตัวชุดนี้เนี่ยนะครับ เรามองเป็นในฝั่งของ bull flag เกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือเป็นการ sideway ออกข้าง แล้วลุ้นเบรกในการไปต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วรอในการเบรกหรือเราจะรอในการเบรก อี เอ็ม เอ ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือให้ราคาเนี่ยนะครับกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกๆเส้นก่อน แล้วค่อยโฟกัสในการเทรดนะครับ อย่างเช่นแถวๆช่วงนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้โมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาลงอยู่ ผมเลยมองโอกาสว่า Bitcoin ควรจะต้องทำ low ใหม่ เอาล่ะ เรามาทิ้งท้ายที่ทองคำด้วยกันนะครับ ทองคำเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าผมอยากให้เกิด low ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมองโอกาสในการดีดตัวของทองคำนะครับ จากสัญญาณ Divergence แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มี low ใหม่นะครับ ซึ่งผมจะมองว่า ส่วนตัวผมเองนะ setup ที่ผมชอบน่าจะเป็นการร่วงลงมาต่ออีกสักชุดหนึ่งนะรอให้ Stochastic เนี่ยย่อลงมาฉะนั้นแล้วผมจะมองว่าการย่อลงมาแล้วหากเกิดสัญญาณ divergence จะเป็นจุดที่โฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นได้นะครับซึ่งจะมองโอกาสว่าทองคำจะขึ้นไปทดสอบแถวๆช่วง high เดิมได้ครับแผนการเทรดทองคำยังคงเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแต่ถ้าใครกดเทรดไปแล้วนะครับก็วาง เอส แอล ไว้ที่ low ล่าสุดได้นะครับส่วนตัวผมเองยังคงรอที่การทำ lower low ของทองคำนะครับถ้าไม่ยอมย่อลงมาผมจะรอให้ทองคำเนี่ยเบรกขึ้นไปก่อนแล้วรอจังหวะในการ throw back อีกรอบหนึ่งค่อยกดเทรดตอนนั้นเลยกันนะครับนี่ก็เป็น setup ของผมที่ผมถนัดเลยกันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เทรดทองคำอยู่นะครับผมก็จะมีลิงก์ เอ็กซ์ เอ็ม ที่อยู่ใต้คลิปเพื่อนๆจะได้รับ auto rebate ทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือได้รับเงินคืนทุกๆไม้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับในคลิปนี้เพื่อนๆเข้าใจหรือสงสัยตรงไหนกันบ้างก็บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจได้พูดกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กอนมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ